พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน การแถลงข่าว ในช่วง 6 โมงเย็นในวันนี้ เราได้ขยับออกมา เนื่องจากต้องการรอฟัง นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ว่าที่ประธานวุฒิสภา ที่ประกาศว่า ในวันนี้จะได้แถลง ทางออกของประเทศไทย นายสุเทพเทือกสุบรรณ ไปปิดล้อม หน้ารัฐสภา และรวมกระทั่งด้านข้าง ได้ปราศัยก่อนที่นายสุรชัยแถลง ท่วงทำนองข้อความ ในลักษณะข่มขู่มากมาย โดยเฉพาะการสร้างจินตนาการ ให้เกิดความกลัวต่อพันตำรวจโททักษิณ บอกว่าถ้าไม่ยอม ตามที่สุเทพร้องขอ นายกทักษิณจะซื้อสวหัวละ200 ล้านบาท อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้น นายสุเทพ ต้องสร้าง จินตนาการที่เลวร้าย ให้เกิดขึ้นต่อพันตำรวจโททักษิณ เพื่อจะกดดัน ให้ฝ่ายนายสุรชัย ซึ่งลายล้อมไปด้วยสวกลุ่ม 40 นายสุเทพเองก็ รอความหวังเดียวจากวุฒิสภา เพราะตัวเองประกาศชัดเจน ในวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าวันนี้ วุฒิสภา ไม่จัดการให้ วันพรุ่งนี้นายสุเทพได้เรียกประชุมแกนนำกปปส.ทั้งประเทศ ประชุมเพื่อวางแผนกันในเวลาบ่าย 2 โมงที่ตึก สันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นายสุเทพได้อธิบายความต่อเนื่องติดต่อกันว่า ในวันที่ 17 18 คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ เขาจะลุยเต็มสูบ เช้าวันที่ 19 พฤษภาคมนั้น เขาจะเรียกให้ข้าราชการมารายงานตัว ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวง อธิบดี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และสุเทพประกาศถึงขนาดที่ว่า ถ้าปลัดกระทรวงใดไม่มารายงานตัว ให้รองปลัดมารายงานตัว แล้วจะตั้งให้เป็นปลัดแทน อธิบดีใดไม่มา ก็ให้รองอธิบดีมา แล้วก็จะตั้งแทน แต่ว่าสุเทพเองก็รู้ว่า หนทางข้างหน้าที่พูดกันแบบนั้น เพราะต้องการเทหมดหน้าตัก ฝากความหวังไว้ที่นายสุรชัย นายสุรชัยเริ่มต้น ของการแถลงมติ ที่ทุกคนนั่งรอมาเป็นเวลานานพอสมควรนั้น ท่วงทำนองก็เป็นลักษณะ การประณาม รัฐบาลชุดนี้เป็นส่วนใหญ่ ลำดับความปัญหาทั้งหมด ว่าเกิดอะไรมาบ้าง ท้ายที่สุด ขมวดปมตรงที่ว่ามีการยุบสภา และก็มีการเลือกตั้งและการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ และการเลือกตั้งครั้งต่อไป ยังไม่สามารถจะกำหนดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ก็ระบุว่าตัวเองจะขอทำหน้าที่ ตามสังคมเรียกร้อง โดยไปคุยกับองค์กรต่างๆแล้วก็เห็นว่า ถ้าไม่ดำเนินการ จะเกิดความล่มสลายของสังคมไทยและความมั่นคงแห่งชาติ โดยเรียกร้องสรุปความก็คือว่า นายสุรชัยจึงเรียกร้องไปยังรัฐบาล เช่นว่า ต้องการให้รัฐบาลคืนความสงบเรียบร้อย และสวต้องการให้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม ซึ่ง คำว่ารัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนั้น เราเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้ง ล้มการเลือกตั้ง บัดนี้เราได้รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มไปแล้ว แต่ในยะความหมายนั้น พี่น้องฟังต่อนะครับว่า เรื่องอื่นๆเช่นขอความร่วมมือให้รัฐบาลพรรคการเมืองต่างๆร่วมในการหาทางออก และสุดท้าย วุฒิสภาจะเปิดการประชุม ซึ่งไม่สามารถเรียกชัดว่า เป็นการประชุมอะไร เพราะ วุฒิสภาไม่มีอำนาจ แต่นายสุรชัยก็บอกว่า วุฒิสภาจะเลือกนายก ตามประเพณี ไม่ว่าจะเป็นประเพณีสากลและประเพณีไทย คือพูดง่ายๆว่า ฟังแล้วก็ดูว่าเป็นนายกมาตรา 7แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ ซึ่งก็ขัดแย้งกับสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเดินทางเกือบมาร่วม200วันแล้ว เกือบทำบุญ100 วัน2 ครั้งแล้ว สุเทพเองต้องการ ให้สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ช่วยชีวิตในวันนี้ ด้วยการประกาศเสนอนายกมาตรา 7หรือจะมาตราใดๆก็ได้ หรือจะเป็นนายกเฉพาะกิจ เฉพาะการเฉพาะอะไรก็ได้ให้ตั้งรัฐบาลและนายกขึ้นมาใหม่ให้ได้ ปรากฏว่า เมื่อคำตอบของสุรชัย ไม่สามารถให้สุเทพได้ภายในวันนี้ สุเทพก็โดดขึ้นรถเวทีปราศัย ประกาศตัดญาติขาดมิตร และก็หมดความหวังกับสว และจะไม่มาพูดกับสว ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าตัวละครทางการเมือง มันมีเพียงแค่ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย นายสุเทพเทือกสุบรรณ รัฐบาล และนปช. เราคงคิดว่ามันคงจะผ่านกันไปได้ ด้วยความสงบเรียบร้อย แต่สถานการณ์การเมือง มันไม่ได้จบลง ระหว่างนายสุรชัยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ สำนวนไทยเนี่ยนะครับ คำว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรนั้น สามารถนำมาใช้ได้ แต่เราจะมอง ปรากฏการณ์ระหว่างสุเทพกับสุรชัย แล้วสรุปความเลยนั้น มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะมีตัวละครอื่นๆ ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้ และวันนี้ ผมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้พูดว่า ท่านจะเป็นนายกคนกลาง ตามความที่ปรากฏ ตามข่าวที่ผมได้รับและตั้งคำถามมา2 วัน ปรากฏว่า ตลอดระยะเวลาทั้งวัน ปกติพลเอกประยุทธ์ จุดเดือดเนี่ยนะครับท่านจะต่ำมาก ความจริงไม่เกิน10 โมงวันนี้จะต้องชั่วชะชั่วชะ แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ยังเงียบสนิทอยู่ แต่ผมต้องเรียนว่า เราก็ต้องติดตามก่อนว่า เรากำลังจะเจอกับอะไร ขณะนี้นายทหารแตงโม ซึ่งได้ทำหน้าที่ทางการข่าวอย่างซื่อสัตย์ กับฝ่ายประชาธิปไตย ได้แจ้งว่าที่บังคับการทางยุทธวิธี ของกองทัพภาคที่1และฝ่ายเสนาธิการของกองทัพภาคที่1ย้ายมาประจำการ เพื่อปฏิบัติภารกิจ และเพื่อการเตรียมพร้อม ที่ร1001ถ้าคนที่ไม่ได้ติดตาม ทางการทหาร ก็แปลกใจว่ากองทัพภาคที่1ที่อยู่ข้างทำเนียบรัฐบาล ทำไมฝ่ายเสนาธิการ ของกองทัพภาคที่1และที่บังคับการทางยุทธวิธีของกองทัพภาคที่1จะต้องย้ายมาที่ร1001ปรากฏการณ์นี้ในการย้ายแต่ละครั้งคืออะไร ตอบได้ว่า ในการรัฐประหารทุกครั้ง ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ที่บังคับการทางยุทธวิธี ฝ่ายเสนาธิการของกองทัพภาคที่1จะย้ายมาปฏิบัติหน้าที่และเตรียมความพร้อมที่ร1001ทุกครั้ง นี่จึงเป็นเรื่องใหญ่ต่อมาจากวันนี้ สุเทพสุรชัยจบแล้ว แต่ประยุทธ์ยังไม่จบ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นเป็นอย่างไร แต่เขาก็มีการวางเดดล็อก สุเทพเทือกสุบรรณ ผมเชื่อว่า เขาต้องออกอาละวาดเต็มที่ เพราะประกาศมากมายสวทำให้ไม่ได้จะลุยเอง จะยึดอำนาจเอง วันเสาร์วันอาทิตย์ลุยวันจันทร์ให้ข้าราชการมารายงานตัว แต่ไม่ใช่เรื่องระหว่างตาอินกับตานา แต่มีตาอยู่ และตาอินกับตาอยู่นะจับมือกัน เราในตานาเนี่ยนะครับหัวเดียวกระเทียมรีบแต่บังเอิญว่า เราเป็นฝ่ายที่มีประชาชนมาก ผมเรียนกับพี่น้องว่า รายละเอียดต่างๆในคืนนี้ จะได้สนทนากับท่านทั้งหลาย เพราะเราไม่ไว้วางใจ ในสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวันพรุ่งนี้ 17 วันอาทิตย์ 18 และวันจันทร์ที่ 19 เราเตรียมพร้อม ขั้นสูงสุดทั้งการระดมพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ จะเริ่มเดินทางมาถึงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ชุมนุมใหญ่3 วันติดต่อกันเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การยกระดับต่างๆจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในแต่ละสถานการณ์ ขอเชิญคุณณัฐวุฒิต่อ
พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ พวกเราได้ติดตามบรรยากาศ ทั้งก่อน แถลงข่าว ระหว่างแถลงข่าว และก็หลังการแถลงข่าวของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ก่อนและหลังเนี่ย เราได้เห็นท่าทีของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ระหว่างการแถลงข่าว เราก็ได้ฟังคำตอบจากนายสุรชัย สถานการณ์ณขณะนี้ผมเห็นว่า ท่ามกลางกระแสกดดัน ถึงขั้นข่มขู่คุกคาม จิกหัวใช้ จากนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่มีต่อนายสุรชัยต่อเนื่องมาหลายวัน นายสุเทพหมายมั่นปั้นมือต่อหน้ามวลชน ว่านายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ที่ตัวเองออกแรงผลักดันอุ้มชู ให้ได้รับชัยชนะ ในการโหวตประธานวุฒิสภา จะต้องตอบสนอง ในการสรรหานายกมาตรา 7มาให้ได้ แต่ในที่สุดวันนี้ บรรยากาศที่เราเห็น ก็ต้องเรียนว่า ภายใต้การกดดันข่มขู่คุกคามจิกหัวใช้ทั้งหลาย คำตอบของนายสุรชัยวันนี้เป็นการปฏิเสธที่ระมัดระวังที่สุดแล้วต่อนายสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นการปฏิเสธ ที่นึกถึงการ ชุมนุม นึกถึงอารมณ์ไม่พอใจ นึกถึงการแสดงออกทั้งหลาย ของมวลชนเอาไว้เสร็จสรรพ ความหมายก็คือว่า หลังจากสัปดาห์นี้ นายสุรชัยก็จะพบปะหารือกับกลุ่มบุคคลต่างๆโดยเฉพาะกับรัฐบาล แล้วก็คงจะมีขั้นตอนอะไรอีกตามมา ก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาจะใช้มากมายเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่เป้าหมายของนายสุเทพเทือกสุบรรณแน่นอน ดังนั้น ผมก็ขอบอก กับนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า วันนี้ ไม่มีใคร เขาจะมารับเผือกร้อน จากนายสุเทพอีกต่อไปแล้ว และขอให้นายสุเทพ ใช้ความเป็นแกนนำมวลมหาประชาชน พูดความจริง กับมวลชนสักครั้ง ถ้าประกาศว่า 17 18 19 พฤษภาคมนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายก็ขอให้แสดงมาให้เต็มที่จะได้ยุติกันเสียที เพราะผมห่วงใยและเห็นใจ มวลมหาประชาชน ที่เฝ้าคอยวันสุดท้ายของนายสุเทพมาตลอด แล้วก็เชื่อตลอดเวลา ว่าปิดเกม ม้วนเดียวจบ นั่นคือสิ่งที่ลุงกำนันจะทำให้ แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมเรียกร้องเลยนะครับ วันที่ 17 วันที่ 18 พฤษภาคมขอให้นายสุเทพได้อาละวาดอย่างสุดกำลัง เพราะนี่คือการประกาศทำรัฐประหารขึ้นในบ้านเมือง เอาให้เต็มที่ ผมจะดูหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านจะปฏิบัติอย่างไร ในสถานการณ์แบบนี้ ในบ้านเมืองที่มีคนกลุ่มหนึ่งประกาศยึดอำนาจ ประกาศฉีกรัฐธรรมนูญชัดแจ้ง แล้ววันจันทร์ถ้านายสุเทพจะเรียกข้าราชการไปรายงานตัวได้มีกรณีเดียว คือรัฐธรรมนูญถูกฉีกแล้ว สุเทพเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ภายใต้แถลงการ7ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้องไม่ยอมให้ใครกระทำการแบบนี้ ขึ้นในประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะตัดสินใจอย่างไร ออกมาสกัดยับยั้งห้ามปรามหรือฉวยโอกาสนี้เข้าฮอสทางการเมืองเสียด้วย 2-3 วันนี้ก็จะได้เห็นกัน อย่างไรก็ตาม ผมเห็นว่า คนที่แสดงตัวเป็นแกนนำเป็นผู้นำทั้งหลายบนเวทีกปปส.ก็ควรจะแสดงความตรงไปตรงมากับประชาชนได้แล้วในช่วงเวลานี้ ถ้าวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม นายสุเทพเรียกข้าราชการรายงานตัว ขอให้ข้าราชการผู้ใหญ่ ที่แสดงออกชัดเจนมาตลอด ว่าสนับสนุนกปปส.ไปรายงานตัวกับนายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศยอมรับอำนาจรัฐาธิปัตย์ของสุเทพได้เลย ถ้าสุเทพ ไม่ลงมือยึดอำนาจจริง ถ้าข้าราชการระดับสูงที่เคลื่อนไหวอยู่ ไม่ไปรายงานตัวจริงก็เท่ากับว่าคนพวกนี้รวมหัวกันต้มประชาชนที่ออกมาชุมนุมด้วยกันกว่า6 เดือนมาตลอด ผมขอเรียกร้องไปยังปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ให้ประกาศความชัดเจนว่าจะต้องไปรายงานตัวแล้ววันจันทร์ต้องไปทันที นายถวิลเปลี่ยนสีให้ประกาศความชัดเจนมาแล้ววันจันทร์ไปทันที แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ประกาศความชัดเจนมาแล้วไปรายงานตัววันจันทร์ทันที และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ภาระหน้าที่ในการปราบกบฏ ก็จะเป็นหน้าที่ ของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ต่อไป สุดท้ายนะครับ ผมเรียนว่า ในความเห็นส่วนตัวของผม ผมฟันธงได้ ว่าที่ประชุมวุฒิสภา ไม่เหลือความหวังใดๆให้นายสุเทพเทือกสุบรรณอีกต่อไปแล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่นายสุเทพตั้งความหวังอยู่ คือสร้างสถานการณ์ ให้กองทัพ ออกมายึดอำนาจไปจากประชาชน และสิ่งนั้น อาจจะเห็นได้ชัดเจน ในห้วง 2-3 วันนี้ จึงมีความจำเป็นที่ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย จะต้องหลั่งไหลมารวมพลังกันที่ถนนอักษะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ปักหลักรวมตัวกันอยู่ที่นี่ ถ้าสถานการณ์ วิกฤตคับขัน การชวนกันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็เกิดขึ้นได้ทันทีเพื่อปกป้องประชาธิปไตย แต่ถ้าสถานการณ์ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากการทุรนทุรายของนายสุเทพเทือกสุบรรณ เราก็จะมารวมกันที่นี่มหาศาลเพื่อดูลมหายใจสุดท้ายทางการเมือง ของนายสุเทพร่วมกัน คืนนี้ เข้าใจว่านายสุเทพ คงมีอารมณ์โมโหโกรธาเป็นพิเศษ ก็อยากจะฝากไปยังแกนนำกปปส.ให้ช่วยหาทางทำให้อารมณ์นายสุเทพเย็นลง เช่นเปิดเพลงของน้องพลับใครๆก็ไม่รักผม ให้ฟังบ้าง สำหรับหลักการและจุดยืนของนปช.ยังเหมือนเดิมครับสวจะว่ายังไงก็เรื่องของเขา สุเทพจะเอายังไงก็เรื่องของเขา สำหรับเรื่องของเราไม่เอานายกเถื่อนไม่เอารัฐประหารไม่เอารัฐบาลเผด็จการไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น แล้วไม่ว่าจะเล่นชั้นเชิงไหนพลิกแปลงมายังไงเทคนิคยังไงถ้าเห็นชัดแบบนี้ก็เป็นเจอกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับนั่นคือคำแถลงของประธานนปช.และเลขาธิการนปช.คงจะชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับ